เอาข้อไหนดีเอาข้อที่มันมีชนกัน
ข้อสี่ครับ
อ่าเราจะรู้ในข้อสามข้อสี่โจทย์มันจะ
ลบ
เอา
เอลบ เอเอบวก
A ลบ A บวกอะไรล่ะ B บวก B ลบอ่าโอเค อ่าโอเค ได้โจทย์ข้อนี้สมมติว่าเอาข้อนี้สิ่งแรกที่ทำอะไรก่อน
ใครว่าข้างในมี
สิ่งแรกที่ทำอะไรก่อน สิ่งแรกที่ทำอะไรก่อน
ตั้งกลุ่มครับแล้วแบ่งกลุ่มครับ
ไม่ยังเขียนอันนี้ก่อนแต่ตอนนี้ผมขี้เกียจเขียน เอส ศูนย์ เอส หนึ่ง ผมขอเปลี่ยนเป็น ไม่ R ไม่ศูนย์ หนึ่งเนาะเอาเอา เอส หนึ่ง เอส สอง แล้วก็
โยนทิ้ง
เอส สาม แล้วก็ S อะไร เอส สาม แล้วก็ เอส สี่ โอเค แล้วก็เขียนเลยเนาะ
ครับ
A ลบไปชนอะไรเอ่ย A ลบไปชน A ลบไปชนอะไร
เอสหนึ่งครับ
เอส หนึ่ง A บวกไปชน เอส สอง B บวกไปชน เอส สี่ A B ลบไปชน เอส สาม แล้วตัวนี้เป็นตัว สตาร์ทอ่าถ้ามันต่อไปเรื่อยๆรู้ก่อนกี่กลุ่มลม กี่กลุ่มลม และไอ้คนมุโตะนี่แล้ว เออมาถึงก็จะรับละอ่ะ ลุก ไม่อยากเรียนหรอ ให้ทำรายงานหรอไม่สอนหรอ
ส่วนน้อยครับอาจารย์
เนาะมันส่วนน้อยเนาะมันอย่าเอาคนส่วนใหญ่มานี่เนาะได้ได้แบ่งที่ไหนแบ่งนี้ ตัวนี้อยู่ด้วยกันได้แบ่งที่ไหนแบ่งนี้ งั้นตัวที่ตัวสตาร์ท งั้นเราจะเราแบ่งตัวนี้เป็นกลุ่มหนึ่งใช่ไหมตัวนี้เป็นกลุ่มอะไรสองแล้วกลับมาตรงนี้เป็นกลุ่มหนึ่ง ในเมื่อตัวนี้เป็นกลุ่มหนึ่งตัวนี้จะใช้ปกติปิดครับ แล้วกลุ่มสองจะใช้ปกติอะไรนะเปิด งั้นเราจะกลับมาเป็นปกติอะไร เราจะเสีย Relay ไปกี่ตัวตอนนี้ตัวเดียวใช่ไหมงั้นตัวนี้เป็นกลุ่มหนึ่งขอเป็นสีแดง ขอสีแดง แล้วตัวนี้ก็จะเป็นสีไม่มีสีน้ำเงินใช้ตัวนี้ ใช่ป่ะกลุ่มสองแล้วเขียนรูปรูปรูปอันนี้ใส่อันนี้จะเป็นปกติอะไรนะ เปิดขอเขียนชื่อว่า K group เค จี เหมือนกิโลกรัมเลยเนาะ อ่ะไม่เป็นไรขอ เค จี แล้วกันเนาะ ไม่ใช่กิโลกรัมนะ K group นะ เออ เค จี อ่ะไม่ใช่กิโลกรัมนะ อ่ะโอเค งั้นเราจะใช้ เค จี ตัวนี้เป็นตัวเปลี่ยนกลุ่ม ซึ่งปกติมันจะอยู่กลุ่ม K ตัวนี้ก่อนโอเคงั้นเราขอลบตัวนี้ ทิ้งทั้งหมดเลยเนาะ ลบทิ้ง แล้วเหลืออะไรไว้ก่อน ปึ๊บแล้วสิ่งที่เราจะทำอันแรกครับวิธีการก็คือเดี๋ยวถ้าคุณไปเจอกลัวแบบนี้นะคุณทำอย่างนี้เลยครับ อันนี้เป็น K อะไรครับ เค จี และอีกอันหนึ่งก็เป็น K อะไรครับ อันนี้อยู่ในโซนนี้จะเป็นกลุ่มอะไรครับ หนึ่งโซนอยู่ไออยู่เซลโซนนี้ก็จะเป็นกลุ่มอะไรครับกลุ่มสองแล้วตัว start เค จี ตัวนี้ก็คือตัวอะไรเนี่ยตัวนี้ S อะไร เอส หนึ่ง เป็นตัวเปิด และตัวไหนเป็นตัวปิด เอส สี่ สิ เห็น S เอส หนึ่ง ตัวนี้ กับ เอส สี่ ใช่ไหมตัวนี้จะเป็น K อะไรครับ อันนี้เป็นคอยของ K อะไร เค จี แล้วก็เอา เค จี ล็อกตัวเอง งั้น เวลาถ้ามันทำอะไรก็ไม่รู้แต่ถ้ามันมาชน เอส หนึ่ง เมื่อไหร่จะเกิดอะไรขึ้นครับ เอส หนึ่ง เมื่อไหร่จะเกิดอะไรขึ้น จากกลุ่มหนึ่งมันก็จะไปอยู่กลุ่มอะไรครับ อยู่กลุ่มสองอันนี้ตามทันก่อน concept นี้ ตาม concept นี้ทันก่อน ดูเห็น เอส หนึ่ง นี่ไหมฮะอ่าอีกรอบอีกรอบเห็น เอส หนึ่ง นี่ไหม เอส หนึ่ง นี่จะเปลี่ยนจากกลุ่มหนึ่งมาเป็นกลุ่มอะไรนะ กลุ่มสองพอมันติดโป๊ะ เค จี ทำงานตัวนี้ติดตัวนี้ติดได้ไหม ติดฮะติดติดพร้อมกันพอติดปุ๊บตัวนี้จะเปิดออกครับเดี๋ยวขอลบแป๊บหนึ่งตัวนี้จะเปิดออก เออไม่ใช่ลบทิ้งตัวนี้ก็จะเปิดทิ้ง แล้วตัวนี้จะติด งั้นจากกลุ่มหนึ่งก็จะมากลุ่มอะไรครับกลุ่มสองพอกลุ่มสองแล้วทำอะไรไม่รู้ตุ๊บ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 แล้วแต่แล้วมาชนอะไรครับ เอส สี่ อันนี้เปิดออก แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เออ เปิดออกแล้วอันนั้นปิดอันนั้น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 ปิดเอออันนั้นก็ปิดอันนี้ไม่มีไฟนะแล้วอันนี้ก็จะอะไรกลับมากลับมาสถานะเดิมกลับมาเป็นกลุ่มอะไรต่อ กลุ่มหนึ่งแล้วกลุ่มหนึ่งทำอะไรต่อครั้งแรกก็เริ่มไปกลุ่มหนึ่งก็จะ กลับมาทำให้กดสตาร์ทแล้ว A อะไร A ลบไปก่อนเลย แล้วก็ไป A บวก อ่ะค่อยว่า concept ประมาณนี้เคลียร์ เคลียร์ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอลบนะ อ่ะปึ๊บ อ่ะขอลบตึ๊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 บ อ่ะโอเคพอ concept อันนี้แรกสุดเราจะทำจุด จุดนี้ก่อนก็ได้จุด เค จี ก่อนก็ได้ อ่าแล้วแต่เนาะอ่าถ้าเพื่อไม่ให้งงผมทำตัว เค จี ก่อน เค จี ก็คือเราจะเอาตัวที่เปลี่ยนกลุ่มก่อนตัวนี้จะเขียนเป็น S อะไรก่อนนะ S อะไรนะ S อะไร เอส หนึ่ง เป็นตัว start ของกลุ่ม แล้วก็ S อะไรนะ เอส สี่ เป็นตัว stop ของกลุ่ม S อะไรนะ เอส สี่ เอส สี่ อ่า มันเป็นปกติเปิดหรือปิดเป็นปกติเปิดอีกอันหนึ่งเป็นปกติปิด เออใช่ป่ะ เออ เอส สี่ มันเป็นปกติปิดได้ไงวะ ไม่งอ เอส สี่ มันเป็นปกติอะไรเซนเซอร์เราอะ เซนเซอร์มันเป็นปกติเปิดงั้นเราจะต้องกลับขั้วเซนเซอร์ก่อนถูกต้องหรือเปล่า เรากลับขั้วเซนเซอร์ก่อน เพราะว่าเซนเซอร์เราต้องการ เอส สี่ เราต้องการปกติอะไร ปิดดังนั้นเราก็ต้องเสีย Relay เปล่าๆไปหนึ่งตัวเพื่ออะไรครับ เพื่อกลับขั้ว อันนี้อันนี้เข้าใจเนาะอันนี้ K อะไรนะ เค เอส สี่ เพื่อกลับขั้วมัน เข้าใจนะ อ่า เอส หนึ่ง ตัวนี้มันไม่ใช่ปกติปิดนะแต่ว่าที่มันมีลูกศรชี้ขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะอะไรเพราะมันถูกกดอยู่มีอ่าเข้าใจเนอะแล้วก็ ใช้ปกติปิดเข้าไป แล้วก็เขียนว่า S อะไรนะ
S หนึ่ง
K S สี่ อ่านี่ เค เอส สี่ เค เอส สี่ ก็คือตัวที่เปลี่ยนปิดขั้วไปแล้วเนาะใช่ป่ะแล้วตัวนี้จะเป็น K group หรือ K อะไรนะ เค จี K group อ่าตัวที่มันเปลี่ยนกลุ่ม แล้วก็ล็อกตัวมันเอง ถามว่าทำอะไรหรือยังยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างตอนนี้ใช่ป่ะ ยังไม่ได้เริ่มเลยนะอันนี้แค่เริ่มตัวอะไรครับ ตัวเปลี่ยนกลุ่ม อ่าปึ๊บอันนี้ K อะไรนะ K G อ่าตัวเปลี่ยนกลุ่ม แล้วก็เอาตัวเปลี่ยนกลุ่มตัวเนี้ยไปใช้งาน ว่าง ใช้งานอันแรกก็ใช้ปกติอะไรก่อนปิดแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาใช้ปกติอะไรครับเปิดปกติปิดอ่าตัวอะไรที่มันอยู่ในปกติปิดมั่ง
S หนึ่ง
สั่งให้ A ลบ ใช่อะแล้วก็สั่งให้ B อะไรครับ
B บวก
อืม
เอ้ย B ลบ
B ลบตัวนี้ตัวสั่งปิดอย่างเดียวถ้าปกติปิดนี่สั่งปิดอย่างเดียวใช่ไหมแต่ปกติเปิดสั่งอะไรก่อน อ่าคุณจะเอาตัวไหนก่อนก็ได้แต่ข้อเสียของตัวนี้ ถ้าไม่มีไฟจ่ายเมื่อไหร่กลับด้วยแรงของอะไรครับสปริงโอ้เนาะงั้น แสดงว่าถ้ากด เอส หนึ่ง ตัวอะไรทำงานก่อนแน่นอนครับ
A บวก
A บวก A บวกแล้วเราเราอยากให้ A บวกได้เราจะต้องกด S อะไร เอส หนึ่ง เอส หนึ่ง ไปใช้งานหรือยังนะ ไปใช้แล้วนี่ไงเราเอา เอส หนึ่ง ไปใช้งานแล้ว งั้นเราจะต่อตรงให้ A บวกได้ไหม ได้ไหมได้ได้นะหลังจาก A บวกแล้ว พอ A บวกแล้วมาชนอะไร S อะไรเนี่ย
S สอง
เอส สอง แล้วมาสั่งอะไรต่อครับ
B บวก B บวก
B บวก B บวก พอสั่ง B บวกเสร็จเรียบร้อยแล้วมาชน S อะไร
S สี่
เอส สี่ พอสั่ง เอส สี่ ชน เอส สี่ เสร็จแล้วก็ เอส สี่ ไปสั่งตัวนี้ ทำให้มันกลับ B ลบ แต่ปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณข้ามกลุ่มคุณใช้ตัวนี้ล็อกตลอดเวลามันข้ามกลุ่มเมื่อไหร่มันปิดมันจะกลับมาด้วยแรงของสปริงตลอดเวลาอ่าเดี๋ยวดูนะมันจะมีปัญหา ดังนั้นวิธีการเราจะเอา เราจะเอา จะเอา เอ หนึ่ง ตัวเนี้ยไปใส่อ่าดูเนอะ เอาตัว A ลบก่อน A ลบ อ่ะผมขอใส่ เค จี ตัวนี้ เค จี ตัวนี้ ขอใส่ตัวข้างล่างนี้ได้ได้ไหมหรือว่าใส่ตัวข้างบนเลยเอาใส่ไปอีกตัวเพื่อไม่ให้งง K อะไรนะ เค จี เค จี ปั๊บ อ่ะ เค จี หลังจากนั้น เอาอะไรก่อนเลย A อะไรครับ
เอลบเอ้ย
A บวก A บวกก็ Y อะไรนะ Y หนึ่ง ถูกป่ะ Y หนึ่ง อ่ะโอเค ถ้า Y หนึ่งทำงาน ถ้า Y หนึ่งทำงานตัวอะไรจะบวกครับ ตัว A อะไรบวก A จะบวกใช่ไหม A แล้วก็ยังไงต่อ แล้วก็ทำให้ S อะไรนะ S สองทำงาน ภายใต้ เค จี S สองทำงาน แล้วไงต่อ S สองทำงานไปไปไงต่อครับ Y อะไรทำงาน
วันสอง
Y สองทำงานปึ๊บ Y สองทำงาน ตอนแรกจะทำงานได้อยู่นะแต่เดี๋ยวเนอะเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดูนะมันจะเพี้ยนอยู่แป๊บหนึ่ง S อะไรนะ S สอง ถ้าเราทำอย่างนี้อ้าวลองกดเล่นๆครับ start A บวกแล้ว A บวกแล้ว S สองอ้าว S สองติดแล้วทำไม Y Y ไม่เอาอ๋อมัน Y สาม ผมใส่ชื่อว่า Y อะไร Y สองโอเค play A บวกครับ B อะไร B บวก เออ A บวกครับ B บวก
ปิดพร้อมกัน
อ่าคราวนี้ทำงานได้ถึงอะไรครับ พอมันไปชน เอส สี่ แล้วเกิดอะไรขึ้น
กลับพร้อมกัน
เอส สี่ มันสั่งอะไรสั่งกลับพร้อมกัน ปัญหาก็คือเราอยากให้มันกลับพร้อมกันหรือเปล่า
ไม่
ไม่แต่เราอยากให้มันตัวไหนกลับ ตัว B ลบตัว B เนี่ยกลับแน่นอนเห็นอ่ะเห็นมันข้ามปุ่มปุ๊บ B ลบเลยแต่ B ลบเราอยากให้มันชน เอส สาม ก่อนแล้วค่อยไปสั่งให้อะไรครับ A ลบ ทำไงดี สั่งให้ เอส สาม ก่อนแล้วค่อยไป B ลบ เออทำไงดี <laughs> มาทำใจอะไรแถวนี้
ล็อกเอ
อ่าเราจะต้องเอา y อะไรมาใช้งานครับ y หนึ่งตัวเนี้ยเราต้องเอา y หนึ่งตัวเนี้ยไปทำไว้ตรงอื่นก่อนหรือว่าเราเปลี่ยนตัวเนี้ยเป็น Relay อะไรสักตัวหนึ่งก่อนอ่ะพูดง่ายๆเปลี่ยนเปลี่ยนตัวนี้ เอามาเป็น Relay ตัวหนึ่ง Relay ตัวหนึ่ง เปลี่ยนเพื่ออะไรเปลี่ยนให้มันไปสั่งสตาร์ทเฉยๆ อ่าตัวนี้เป็นอะไรชื่อมันอะไรดี เอาตัวเป็น start y หนึ่ง Start Y หนึ่ง ตัวนี้เป็น Start Y หนึ่งนะนะปึ๊บแล้วเอาหน้าสัมผัสตัวเนี้ยมาต่อตรงมาเลย มันพุ่งออกแน่นอนครับเดี๋ยวดูนะมันจะไม่กลับเนอะ อันนี้ต่อตรงเลยนะต่อตรง ต่อตรง ถ้า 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 เอส วาย หนึ่ง ไม่ทำงานมันจะไม่ทำงานตัวนี้ชื่อมันว่า เอส วาย หนึ่ง อันนี้ต้องคิดให้ทันนะ ทำไมเป็นแบบนั้นเพราะว่าเราไม่อยากให้ตัวนี้กลับก่อนใช่ไหม A บวกครับ B บวกครับ
กล้อง
B ลบ อ่า ลืมล็อกตัวเองลืมล็อกตัวเอง แล้ว เอส วาย หนึ่ง โป๊ะ แล้วก็เอาตัวอะไรมาล็อกตัวเองด้วย ลืมล็อกตัวเอง เอส วาย หนึ่ง นี่เป็นสวิตช์ ที่เอาไว้สตาร์ทเฉยๆนะแต่ตัวนี้ก็เอาไปตัวล็อกเฉยๆอีก เสีย Relay ไปเยอะเลยเนาะ เสีย Y หนึ่ง ไป อีกตัวแล้วไงต่อ เอาตัวนี้ล็อก คราวนี้พอล็อกเสร็จแล้วก็กลับไหม มันจะกลับได้ยังไงใช่ไหม K อะไร K Y หนึ่ง อ่ะไปเรื่อยๆครับตอนนี้ ปัญหาก็คือ เติมไปเรื่อยๆ A บวกละ B บวกครับ B ลบยัง B ลบอ่าคราวนี้ B ลบได้ยัง ตอนนี้เราก็ต้องเอาอะไรมาใช้งาน S สาม S สาม S สาม มันจะต้องมาต่อหลังอะไรเนี่ย ใช่ไหมตัวนี้ S อะไรครับ S สาม โอเคไหม เอา S สาม มาสั่งอะไรเนี่ย สั่งอะไรครับ A อะไรเนี่ย
A ลบ
A ลบแล้ว A ลบก็คือตัวนี้ใช่ไหม เอองั้นตัวนี้ต้องเอา S สาม มาใส่อ่างั้น S สาม มาใส่แต่เราจะต้องผ่านอะไรมาก่อน ปกติปิดของ K อะไรเนี่ย เมื่อกี้เราใช้ปกติอะไรนะ ปกติเปิด นี่นะ แล้วเรายังไม่ได้ใช้ก็คือปกติอะไรเนี่ย ปกติปิดของ K K อะไรครับ เค จี ปึ๊บ อันนี้ไหน A G ปั๊บแล้วเอา S อะไรมาใส่ S สาม เซนเซอร์ตัวที่สามก็คือ S สาม เป็น reed switch นะ S สาม โป๊ะ ใส่ S สาม ปุ๊บอะไรแล้วครับเอา contact มาตัวหนึ่ง contact มาตัวหนึ่งเพื่อกลับสถานะ กลับสถานะ ตึ๊บ K อะไรนะ เค เอส สาม แล้วเอาปกติปิดมาใส่ตัวนี้เพราะเราอยากปิดตัวนี้ใช่ไหม ปิดตัวนี้เราก็เอาปกติมาใส่ปิดมาใส่ เออตึ๊บใส่ปั๊บ ปั๊บ อ่ะตัวนี้เป็น reed switch ชื่อว่า เค เอส สาม เป๊ะ ปึ๊บ อ่ะ เปิด A บวก B บวกเออ A B บวกไม่ออก แล้วก็ B ลบ แล้วก็ A ลบ เนาะ โอเคไหมครับ อ่าตอนนี้ แรกสุดเราจะต้องการให้ A A บวกก่อนใช่ไหม A บวกก่อนใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยมา A ลบ ถูกป่ะเออ อ่ะกด stop กด stop ปึ๊บ อ่ะโอเคเราก็จะจะอยากให้ A บวกทิ้งไว้ก่อนเราจะทำไงครับอยากให้ A บวกทิ้งไว้ก่อนพูดง่ายจ่ายลมจ่ายไฟทิ้งไว้ก่อนเลยไม่งอ จ่ายไฟให้ให้อะไรตลอดเวลาครับ
A บวก
เออจ่ายไฟให้ A บวกตลอดเวลาเฮ้ยเราจะจ่ายไฟอย่างไรให้ A บวกตลอดเวลา
เพราะเพราะข้าวเนี่ย เร็ว ขนมในกระเป๋าในรถเอา เออ ใช่ค่าซื้อแล้วก็ดอกไอ้ห้าเอาติหน้า หน้าเต็ม คนกัน ไปวันแรก เส้นกับ เซฟเซฟ
อ่าเรียบร้อย ตามนี้
เซฟนะ
อ่ะดูนี่เนอะ เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณเห็นสีแดงนี่ก่อน
ครับ
คุณเห็นสีแดงนี่ก่อน เราอยากให้ A อะไรก่อน A ลบก่อนปัญหาก็คือ A มันต้องอะไรก่อนตลอดเวลา A มันต้องอยู่เฉยๆมันต้องบวกตลอดเวลางั้น เราจะต้องกลับสถานะสมองหน่อย ตอนนี้จ่ายไฟให้มันตลอดเวลาเห็นป่ะ จ่ายให้มันตลอดเวลาดังนั้นตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็น A อะไรเนี่ย เป็น A อะไร A บวกตลอดเวลาดังนั้นกด start เกิดขึ้นตอนนี้ยังไม่กด start ใช่ไหมสิ่งแรกที่มันทำก็คือ A อะไรครับ A ลบซึ่งมันจะต้องกดอะไร
S สาม
เอส สาม ก่อนดังนั้นเอาปกติปิด เค จี ตัวนี้เห็นป่ะ เค จี ตัวนี้ปั๊บเปิดมาปุ๊บนี่ไฟวิ่งมาปื๊ดอันนี้ไม่ได้ต่อกันนะ มันจะวิ่งไปหา K อะไรเนี่ย
เค เอส สาม
เค เอส สาม ก่อนแล้ว เค เอส สาม เปิดวงจรนี้ออกตัวนี้มีไฟไหม
ไม่มี
ไม่มีพอไม่มีกลับก็กลับป่ะ
ครับ
กลับ พอกลับมาปุ๊บมาชน S อะไรเนี่ย เอส หนึ่ง เมื่อกี้เราจะเราจะเริ่มจาก เอส หนึ่ง ก่อนมั้งก่อนอ่าเมื่อกี้เรากลับกันก็เป็น A ลบก่อนแล้วก็มาเป็น A อะไร A บวกเพราะมันเปลี่ยนกลุ่มแล้วใช่ไหมเออแล้วก็ B บวกแล้วก็ B ลบ แล้วก็อะไร A ลบพูดง่ายคือเมื่อกี้เราเอาไฟจ่าย เราเมื่อกี้เราจ่ายไฟตรงเนี้ย ปัญหาก็คือมันจะต้องรออะไรก่อนรอ K อะไรทำงานก่อน เค หนึ่ง ทำงานก่อนนั่นก็คือข้อพลาดข้อผิดพลาดหน่อยไม่งอ ดังนั้นเราจ่ายไฟเอาตัวนี้ทะลุขึ้นมาจ่ายไฟบน เค หนึ่ง ทำให้มันเกิดมาปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้น นี่เห็นไหมไฟจ่ายเลยปืด เห็นไหม ถ้ามันทำเป็นไปด้วยไฟฟ้ากับด้วยไฟฟ้ามันทำทำง่ายแต่ไฟฟ้ากับด้วยสปริงมันทำยาก เนี่ยเปาะขึ้นคนเดียว อ่ะจบ งั้นตอนนี้เรายังมีเวลาเหลืออีกประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะเปิดคอมแล้วก็ลองดูของใครของท่าน คู่ใครคู่ท่าน ใครได้ข้อเดียวก็แล้วไป ใครได้สองข้อก็ซวยไป